สวัสดีค่ะเด็กๆ และท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
ขอมอบดอกไม้ในสวน
วันนี้มาเจอคุณครูอีกแล้วนะคะ
นี้เพื่อมวลประชา
วันนี้เราจะมาเรียน สาระ
จะอยู่แห่งไหนจะใกล้จะไกล
เรียนรู้ธรรมชาติ รอบตัวเด็กนะคะ เล่มใหม่นะคะอีกเล่มหนึ่งนะคะ
จนสุดขอบฟ้า
ดูหน้าปกนะลูกนะ มีคนนี่เข้าไปเลี้ยงไก่ไปให้อาหารไก่เห็นไหมคะตกใจ
ขอมอบความหวังดังดอกไม้
อ่า เล่มแบบนี้นะคะ
สดสวัย
อ่าต่อไปเสร็จแล้วเมื่อเจอนะสมุดแล้ว
นา เป็นกำลังใจให
เด็กๆก็เปิด้หน้า
คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ
หน้ายี่สิบสอง มีสองนำสอง นะคะ
ให้มา
เปิดเลยลูกหน้า ยี่สิบสอง เอาละค่ะ เจอแล้วใช่ไหมคะ เรื่องดอกไม้นะคะ นี่ดูมีดอกไม้ ดอกไม้หลากสี อ่า ชื่อเรื่องนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาอ่านคำสั่งกัน เขาบอกว่าให้สนทนาถึงลักษณะดอกไม้ที่เป็นดอกเดี่ยว และดอกเป็นช่อ ในก้านเดียวกันมีหลายดอกนะคะ แล้ววงกลม รอบภาพ ดอกไม้ที่มีลักษณะดอกเป็นช่อ พร้อมบอกว่ามีจำนวนเท่าไหร่ โอ้โห นะคะ เอาละค่ะ เด็กๆดูนะคะ ดูคำ ดูว่ามีดอกไม้เห็นไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เอาละค่ะ คำแรกนะคะ เขาบอกว่าดอกไม้ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Flower.
ต่อไปทีนี้เรามาดูซิว่ามีดอกอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกว่า ดอกเดี่ยว มีดอกกุหลาบสีแดงสวยเชียวนะคะ เห็นไหมคะ ดอกเดี่ยวมีดอกเดียว กลีบใหญ่ กลีบดอกจะเป็น เป็นยังไงคะ ลักษณะจะใหญ่นะคะ ต่อไป ดอกชบา จะออกสีส้มๆ เกสรจะสูงขึ้นมาเห็นไหมคะ สูงขึ้นมาเหนือดอก เหนือกลีบดอกเลย ต่อไปดอกที่สามคือดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันที่มีเสน่ห์ตรงไหนรู้ไหมคะเด็กๆ เวลาทานตะวันขึ้นตรงไหนนะ ดอกไม้เนี้ยเขาก็จะหันไปหาดวงอาทิตย์ ตรงที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนเช้า เห็นไหมคะ มีอย่างละดอก มีดอกกุหลาบ ดอกชบา และก็ดอกทานตะวัน อันนี้เขาเรียกว่าดอกเดี่ยว เอาละค่ะ มาดูด้านล่าง ดอกเข็ม อ่า อันนี้เขาเรียกว่าดอกเป็นช่อนะคะ บางคนเนี่ยเด็ดหนึ่งดอกแล้วก็มาดูด ดูดที่ดอกไม้ จะออกรสหวานๆ แสดงว่าได้รสอะไรคะ อ่ารสเกสรใช่ไหมคะ ดูสิออกดอก โอ้โห เป็นช่อเลย เป็นพุ่มเลย เห็นไหมคะ ไม่ใช่มีดอกเดียว เหมือนดอกกุหลาบ ดอกชบา ดอกทานตะวัน ต่อไป ดอกกล้วยไม้ เห็นไหมคะ ดอกกล้วยไม้สีม่วง ดอกกล้วยไม้สีม่วงเป็นช่อนะคะ ต่อไปดอกมะลินะคะ เขาเรียกว่าดอกเป็นช่อ เห็นไหมคะ ไม่ได้ออกดอกเดียว แต่เขาจะออกเป็นช่อเลย มีดอกตูม ดอกบานหลายดอกเลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูซิ เด็กผู้หญิงคนนี้เขายืนอยู่ยังไงเนี่ย ยืนอยู่เขาบอกว่าเพื่อนๆ ช่วยกันดูซิ ว่าพวงมาลัยเนี้ยมีดอกไม้อะไรบ้างคะ อ่า เด็กๆดูซิว่ามีดอกอะไรบ้าง คุณครูเห็นมีดอกอะไรคะ ดาวเรือง สีอะไรคะ สีเหลือง แล้วก็ดอกอะไร ดอกพุธใช่ไหมคะ ดอกพุธบางทีดอกมะลิแพง เขาก็จะเอาดอกพุธมาทำก็ได้นะคะ หรือดอกมะลิร้อยนะคะ หรือดอกบานไม่รู้โรยก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้คำสั่งเขาบอกว่า ดอกไม้ที่มีลักษณะ ดอกเป็นช่ออะไรนะคะ เป็นช่อ เอาละเด็กๆเจอยังคะ เป็นช่อ พอเด็กๆเจอแล้วเด็กๆก็ไหมคะ วงกลมใช่ไหมคะ เป็นช่อเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆขายังไม่จบนะคะ พอเด็กๆวงกลมเสร็จแล้วว่าดอกไม้ชนิดใดเป็นช่อ คุณครูขออีกนะคะ ขออีกหน้าหนึ่ง เรื่องดอกไม้เหมือนกัน ดอกไม้แสนสวยนะคะ ติดกันเลยนี่เห็นไหมคะ หน้าติดกันเลย เอาละค่ะ เขาบอกว่าให้สนทนาเกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกไม้ แล้วคัดคำตามรอยประนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกชบา ดอกชบาถูกผ่าซีกนะคะ ผ่าออกครึ่งหนึ่งนะคะ เขาจะให้ดูส่วนต่างๆของดอกชบา มีเกสรนะคะ อย่าเพิ่งเขียนนะคะ คำแรกคำว่าเกสร เขาก็ชี้ไปที่เกสร เห็นไหมคะ เกสรอันนี้นะคะ เป็นตรงกลาง อ่า อยู่ตรงกลางของดอกไม้ จะมีเกสรตัวผู้นะคะ เกสรตัวผู้ก็คือไอ้ที่เป็นกิ่งก้านนี่ไงล่ะลูกนะ ข้างละสามแฉกเนี่ยเห็นไหมสามกิ่ง ก้านยาวเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกเกสรตัวผู้ ส่วนเกสรตัวเมียก็จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ลงไปข้างล่าง เป็นป่องๆ เป็นลูกโป่งเนี่ย เกสรตัวเมียจะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนเกสรตัวผู้ก็จะเป็นละออง เมื่อผีเสื้อเอย ผึ้งเอย พวกแมลงต่างๆ ก็จะมาเกาะ เกาะเสร็จแล้วทำไมคะ ละอองนั้นก็จะปลิวลงไปในเกสรตัวเมีย ก็จะเกิดการเพาะขึ้นมานะคะ อ่า กลายเป็นเมล็ด เป็นเมล็ดพอแก่แล้วเราก็เอาไปปลูกได้นะคะ ต่อไปเด็กๆดูนะคะ อ่า กลีบดอก อ่า กลีบดอกก็คือกลีบของดอกไม้ ปลายกลีบเนี่ยจะมีรสหวานนิดหน่อย และก็หอมด้วยนะคะ จะมีกลิ่นหอม ช่วยล่อให้แมลงนะคะ มาตอมนะคะ กลีบดอกอ่ะ มันจะมีกลิ่นหอม กลิ่นกุหลาบหอมฉุยเลยนะคะ ดอกมะลิก็เช่นกัน ต่อไปกลีบเลี้ยง อ่า ไหนกลีบเลี้ยงมาด้านนี้แล้วค่ะ กลีบดอกแล้วก็มากลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงก็อยู่ชั้นนอกสุดนะคะ อยู่ชั้นนอกสุดเลย จะมีสีเขียวขนาดเล็ก จะทำหน้าที่ห่อหุ้มดอกนะคะ ห่อหุ้มดอกอ่ะ กลีบดอกใหญ่นั่นน่ะนะคะ ต่อไปเรามารู้จักก้าน อืม ก้านดอกมีหน้าที่ชูให้ติดกับกิ่ง ใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีกิ่งดอกไม้ก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนดีนะคะ อ่า ไม่ได้ต้องมีกิ่งด้วย ให้ดอกไม้อยู่นะคะ ต่อไปอันสุดท้ายใบ หรือเราเราเรียกว่าใบไม้ มีหน้าที่สร้างอาหารนะคะ สังเคราะห์ด้วยแสงอาทิตย์ อ่า เอาไว้หายใจ อ่า นี่ นี่ ต้นไม้ต้องหายใจด้วยใบไม้ แล้วก็คายน้ำในเวลาตอนคืนนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆรู้จักดอกชบาแล้ว ต่อไปด้านล่างล่ะ ด้านล่างเขาบอกด้านเขาบอกว่าอะไรเนี่ย เขาบอกว่าให้เด็กๆอ่ะ วาดต่อเติม ส่วนประกอบของดอกไม้ ให้เป็นดอกชบาที่สมบูรณ์ แล้วก็ระบายสีภาพด้วยนะคะ เด็กๆต้องวาดภาพให้เหมือนภาพดอกชบาด้านบนนะคะ ทำได้ไหมคะเด็กๆ อ่า คุณครูแต๋วรู้แล้วว่าเด็กๆต้องทำได้ เพราะว่าเด็กๆของครูแต๋วเก่งทุกคนเลยค่ะ อ่านะคะ ยังไม่จบลูก คุณครูขออีกนะคะ ขออีกเปิดไปค่ะ เปิดไปหน้า ยี่สิบสี่ นะคะ ติดกัน ติดต่อกันเลยเรื่องต้นไม้เรื่องดอกไม้ วันนี้ครูแต๋วจะชวนเด็กๆมาปลูก ปลูกต้นอะไรคะเนี่ย ปลูกดอกทานตะวันนะคะ เอาละค่ะ เขาบอกว่าหัวข้อว่าการเจริญเติบโตของดอกทานตะวัน โอ้ เขาบอกว่าคำสั่งเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ย คัดคำศัพท์ตามรอยประ แล้วเขียนตัวเลข หนึ่งถึงหก ลงในวงกลม ภาพตามลำดับการเจริญเติบโต พร้อมบอกเล่าวิธีดูแลดอกไม้ ให้เพื่อนฟังนะคะ เอาละค่ะ เขาบอกให้เขียนตามลำดับว่าอันไหนเราปลูกก่อน แล้วการเจริญเติบโตของดอกทานตะวันเป็นยังไง ให้ใส่หมายเลข หนึ่งถึงหก คำแรกนะคะ ดอกทานตะวัน
Sunflower.
นะคะ เอาละค่ะ เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษทับตามรอยประนะคะ ก่อนที่จะเขียนมาใส่เลขหมายเลขก่อนนะคะ ดูรูปแรกเขาเขียนเอาไว้แล้วว่ารูปที่หนึ่งนะคะ หมายเลขหนึ่งเด็กๆก็เขียนทับไปเลย เขาเอาเม็ดดอกทานตะวันมาเพาะ รดน้ำทุกวันทุกวันทุกวันมันก็งอกขึ้นมาหน่อยนึง ต่อไปเด็กๆดูสิคะ พอมันงอกเสร็จแล้ว รูปต่อมาเราต้องหาไม่ใช่มาล่วงโรยเลย รูปที่สอง ไม่ใช่นะคะ ดูรูปที่สาม ออกดอกและจะเริ่มแย้มและไม่ใช่ ดูรูปที่สี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ตอนแรกแตกใบเดียว ทีนี้สูงขึ้นและแตกใบเป็นสองใบแล้วค่อยๆเจริญเติบโต เราก็รดน้ำเข้าไปนะคะ รดน้ำทุกวันทุกวัน จาก การเจริญเติบโตมีสองใบ มาดู มาดูภาพที่ห้าเป็นยังไงคะออกดอกเลยจริงไหมไม่จริง นะคะ มาดูภาพที่หกนี่ ใช่ไหมคะเออ ก็ยังไม่จริง ทีนี้อะไรล่ะ เราใส่หมายเลขหนึ่งแล้วทีนี้หมายเลขสอง หมายเลขสองออกใบสองใบ เราก็เขียนหมายเลขสองแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปหมายเลขสามเป็นยังไงคะ ออกดอกตูมขึ้นมาหน่อยนึงหมายเลขสามใช่ไหมคะ ต่อไปหมายเลขสี่ เริ่มบานแล้วค่ะเริ่มบานแล้วนะคะ เริ่มบาน ต่อไป หมายเลขห้า บานแฉ่งเลยนะคะดอกทานตะวันหันไปทางทิศ ตะวันขึ้นเลยนะคะ ต่อไปเสร็จแล้วทำไมคะพอบานเสร็จแล้วมันก็ต้องร่วงโรยหมายเลขหก ร่วงโรยลาเลยใช่ไหมคะ เด็กๆทำเองได้คุณครูแต่รู้นะคะเอาละค่ะ คุณครูขออีกนะคะสนุกกับดอกไม้นะคะ อ่ะมาติดกันเลยลูกติดกันเลยนะคะดอกไม้ ดอกไม้อันนี้นะคะเขาบอกว่า ประโยชน์ของดอกไม้อ่า นะคะดอกไม้มีประโยชน์ไหมเนี่ย อ่า เขาบอกว่าให้เด็กๆอ่ะฟังเรื่องสั้น และขีดถูกเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในก้อนเมฆหยัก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 เนี่ยคุณแต๋วเรียกก้อนเมฆ ภาพดอกไม้ ที่มีในเนื้อเรื่อง แล้วระบายสีภาพ นะคะ เอาละค่ะเด็กๆฟังครูแต๋วเล่านะคะ พ่อกับแม่ของซัน เขาว่าปลูกไม้ดอก ไม้ใบไม่เอาเขาปลูกไม้ดอกนะคะมีแต่ดอกหลายชนิดเลย อ่าเขาเอ่ยคำว่าอะไรบ้างเขาบอกปลูกอะไรบ้าง ปลูกดอกมะลิ อ่า ดอกกุหลาบ ไว้เก็บดอกมาร้อย พวงมาลัยอ่า และ ขายให้กับร้าน ทำน้ำหอมเห็นไหมคะ ดอกไม้ที่หอมเอาไปทำน้ำหอมได้เขาก็จะไปอบนะคะหรือไปตากแห้งนั่นนะคะ ส่วนกล้วยไม้ ไว้เก็บดอกมาบูชาพระ และนำไปขายที่ตลาด ถ้ามันออกเยอะมากเราก็ไปขาย แล้วเราก็ทำไมคะ เอามาบูชาพระที่บ้าน ส่วนต้นแค ไว้เก็บดอกมาทำอาหาร เด็กๆรู้จักดอกแคไหมคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูแต๋วจะแนะนำให้รู้จักนะคะ ดอกแคเอาไว้ทำอาหาร ซันช่วยพ่อรดน้ำทุกวัน และช่วยแม่เก็บไปทำอาหารและขาย เห็นไหมคะ อะไรล่ะ อ่ะ เขาเอ่ยดอกอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูแต๋วจะบอกนะคะ เด็กๆจำได้ไหม อ่ะ คุณครูแต๋วแนะนำก่อน ดูรูปแรก รูปดอกกุหลาบ อืม ต่อไป เขาเอ่ยป่ากุหลาบ อ่า ถ้าเอ่ย เด็กๆก็ทำไมคะ ขีดถูกในก้อนเมฆ ต่อไปดอกดาวเรือง มีไหมคะ เขาปลูกก็เปล่า อ่า พ่อแม่ซันนี่ปลูกก็เปล่าคะ ไม่มีก็ไม่ต้องขีดนะคะ ต่อไป ดอกกล้วยไม้ มีไหมคะ อ่า มี เด็กๆก็ขีดเครื่องหมาย ถูกใช่ไหมคะ ต่อไปดอกแค เด็กบางคนไม่เคยเห็น เด็กบางคนเคยเห็นนะคะ ดอกแคจะเป็นดอกสีขาวก็มี ดอกสีม่วงก็มี เอาไว้ทำอะไร เอาไว้มาทำอาหารนะคะ เอามาแกงส้มก็ได้ เอามาลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ เขาต้องเอาเกสรข้างในออก ไม่อย่างนั้นมันขมนะคะ เอาละค่ะ ดอกแคมีไหมคะ มีใช่ไหมคะ พ่อแม่สันปลูกด้วยก็ขีดเครื่องหมายถูก รูปต่อไปรูปดอกบัวมีไหมคะ ไม่มีนะคะ เราก็ไม่ต้องถูกนะคะ ขีดถูก ต่อไปดอกสุดท้ายคือดอกมะลิ มีไหมคะ มีเด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูก เอาละค่ะ เมื่อขีดถูกแล้วเด็กๆก็ทำไมคะ ทำการระบายสีที่เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆขา คุณครูแต๋วขออีกสักหน้าหนึ่งหน้าสุดท้ายนะคะ เปิดไปหน้าที่ยี่สิบหกลูก ต่อไปหน้าสุดท้ายนะลูกหน้ายี่สิบหก เรื่องอะไรคะ เรื่องสวนดอกไม้ในฝัน สวนดอกไม้ในฝันนะคะ เด็กๆมีบ้าน มีพื้นที่ใช่ไหมคะ เด็กๆอยากปลูกต้นไม้ อยากปลูกดอกไม้นะคะ เด็กๆดูรูปภาพสิอ่าบางคนก็บอกว่าไม่ชอบเลย รกจังเลย หนูไม่ชอบอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไป หนูไม่เอาอ่ะ หนูอยาก หนูอยากมี หนูอยากปลูกแบบนี้ให้มันสวยงาม แล้วก็ดอก ดอกสีเหลือง ดอกสีแดงบ้างนะคะ ดอกสีม่วง สีชมพู เด็กๆก็คิดแล้วนะคะ อ่ะ เขาบอกว่าสวนดอกไม้ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
Flower garden.
นะคะ ต่อไปวาดภาพออกแบบสวนดอกไม้ในฝัน ตามจินตนาการ แล้วบอกวิธีการดูแลดอกไม้ของตนเองนะคะ ทดลองสร้างจริงตามที่ออกแบบ หรือดูแลตามที่คิดไว้ เด็กๆจะดูแลดอกไม้หรือสวนที่เด็กๆจะทำขึ้นเนี่ยทำยังไงนะคะ เด็กๆก็ลองคิดสิ แล้วเด็กๆก็วาดภาพออกมา วาดเสร็จแล้ว เด็กๆก็ทำไมคะ พอวันหนึ่งเด็กๆก็มาไหมรดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะอ่าสวนดอกไม้ของหนู หนู หนูลองสร้างจินตนาการของหนูเองนะคะ ด้านล่างเขาบอกว่า ฉันมีวิธีดูแลสวนดอกไม้คือ คืออะไรอ่ะ อ่า คิดดิ อ่า รดน้ำใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เด็กๆค่ะ คุณครูแต๋วขอแค่นี้แหละนะคะ หลายหน้าหน่อยนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆ ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบนะคะ ตั้งแต่หน้า ยี่สิบสอง จนถึงหน้า ยี่สิบหก นะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆทำได้ และอย่าลืมเขียนตามรอยประด้วยนะคะ สวนดอกไม้เนี่ย Flower Garden นะคะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ และท่านผู้ปกครอง คุณครูรบกวนด้วยนะคะ ช่วยคุณครูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ